เป็นคูปองให้ นะ ฉะนั้นรวมยอดตอนนี้ผู้ที่จะเข้ารับเนี่ย582ครอบครัว หลวงพ่อสรุปเป๊ะเลยลูกเป๊ะเลยไม่มีเหลือเลยลูกนะ จากนั้นส่วนท่านผู้ที่ไม่มีคูปองแบบนี้ ที่ไม่ เนี่ยหลวงพ่อต้องขอ ไปเป็นโอกาสหน้า นะไปเป็นโอกาสหน้านะขอให้เข้าใจหลวงพ่อตามนั้นนะลูกนะ เพื่อให้เกิดกระบวนการเข้าใจ นะ เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน นะเดี๋ยวคิดว่าหลวงพ่อเลือกที่รักมักที่ชัง ฉะนั้นก็ขอมอบหมายให้เข้าใจกันเพื่อดำเนินการ ให้พวกเราเข้าใจเนื้อหาสาระแล้วก็เพื่อนำไปสู่ภาคการปฏิบัติ นะเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเพราะว่าถ้าหลวงพ่อไม่แจ้งให้ก่อน นะขณะที่ท่าน เจ้าภาพมา พวกเราจะมาโสเลกันให้เกิดความไม่เข้าใจเนี่ยไม่ได้นะลูกนะ
ขอให้ร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพสุขใจเจริญศรัทธาขอให้รับผลเรื่องทองทุกท่านมีสุขภาพทุกท่าน
ขออนุญาต มาให้แม่นั่งหน่อยมั้ย ขออนุโมทนามายังคุณโยมแม่ ชีวิภา ทิพวิภาเนาะเจริญพร ยังเอาแบบนี้แหละร้อน สบายสบายแม่ไม่ว่านะแม่เนาะ กำลังทำงานอยู่ ขอ อนุโมทนามายังคุณโยมแม่ ไหนขอดูชื่อแม่พลิกขึ้น ขอเจริญพรคุณโยมแม่ชี ทิพย์วิภาทรัพย์เจริญทรัพย์รุ่งเรือง หรือว่าคุณโยมแม่แต๋ว วันนี้ได้มอบปัจจัยจำนวน 16,500 บาท เพื่อ ได้เป็นเจ้าภาพในการมอบข้าวสารจำนวน 150 ถุงถุงละ 5 กิโล เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 46 ครอบครัว ครอบครัวหนึ่งก็ได้รับอยู่ที่ 3 ถุงก็คือ 15 กิโล ซึ่งโครงการของเราในส่วนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพ ก็ได้คุณแม่ชี ทิพย์วิภาทรัพย์รุ่งเรือง หรือว่าคุณโยมแม่แต๋วเมื่อกี้ได้ฟังประชาสัมพันธ์ประกาศ ก็เกิดความศรัทธาจึงให้ความอุปถัมภ์ ในส่วนที่เป็นเจ้าภาพเพื่อถวายข้าวสารจำนวน 150 ถุงถุงละ 5 กิโลนี้ เพื่อมอบให้กับ ครอบครัวผู้พิการหรือว่าครอบครัวผู้ป่วยติดเตียง ฉะนั้นท่านทั้งหลายญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังขอให้น้อมจิตน้อมใจมาอนุโมทนา นะเพื่อจะได้กล่าวคำถวายเป็นมหาสังฆทานนะแม่นะ ตั้งนะโมสามจบจ้ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังปันเต
ยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปฏิคันหาตุ
คันหาตุ
อัมหากัง
หากัง
ทีคารตัง
กายะ กายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอน้อมถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อประโยชน์และความเจริญแก่เราและญาติของข้าพเจ้า
ขอพานมาให้หลวงพ่อนะ
ให้มีความสุข ให้ปราศจากความทุกข์และสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ก็ให้ปราศจากความทุกข์ คนที่ป่วยติดเตียงก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
สาธุ สา ธุ สาธุอนุโมทามิ นะก็ขออนุโมทนา
ลูกศิษย์ขึ้นไป หาอาจารย์อุทัยหายตัวไปเลย
พระอาจารย์ทำไหมคะ?